ทุกคนเราเจอเครื่องเล่นพรมวิเศษอีกแล้วเราจะล่องลอยไปในอาณาจักรของ aladdin เพื่อตามหาตะเกียงวิเศษ พรมวิเศษออกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ออกแล้วทุกคนลอยแล้ว เฮ้ยเสียวท้องเฮ้ย เป็นพรมวิเศษของ aladdin กำลังจะลงแล้วลงแล้ว เจอแล้ว aladdin ตัวจริง
And uh, here's the very first trailer for Aladdin. Don't get dizzy before we start the trailer. Don't get dizzy. Oh.
และตอนนี้นะครับใครที่ได้ครอบครองตะเกียงวิเศษก็จะขอพรได้สามข้อ
O great one who summons me, I stand by my oath, loyalty to wishes three.
เฮ้ย เฮ้ย ออกแล้วทุกคนลอยแล้ว โอ้ยบิงบิงเอาขึ้นเฮ้ยเฮ้ยเสียวท้องเลยเฮ้ยเสียวท้องเฮ้ย เอาเอาเอานะเดี๋ยวให้ทีละคนให้บิงก่อนบิงก่อนไม่ปล่อยบิงบิงสูงพรมวิเศษของ aladdin ออกทำงานแล้วครับแน่ วู้ ไปเก็บ น้องบิงน้องบายโอ้โหโยกกันสนุกเลยทุกคนเราโยกขึ้นโยกลงโยกขึ้นโยกลงเป็นพรมวิเศษเลยครับโอ้โนโอ้
บิ๊กบิ๊กบิ๊กเอาลงเหรอ
อยากดูวิวอยากดูวิวขึ้นสุดเลยขึ้นสุดเลยสุดอีกสุดอีกลองชมวิวข้างตรงนู้นสิ วิวสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยมันขึ้นเองแล้วหมดรอบแล้วหมดรอบหมดรอบแล้วครับทุกคนตอนนี้พรมวิเศษของ aladdin กำลังจะลงแล้วลงแล้วลงแล้ว slow down แล้ว สนุกมากเลย โอ้ นี่จอดแล้วครับจอดแล้ว ทั้งเวียงความหวาดเสียวให้กี่คะแนนครับ สามคะแนน